อันนี้นะคะเป็นเครื่องบินค่ะ
ว้าว ไหนโชว์รอบๆสิคะ โอ้ทำจากอะไรคะเนี่ย
ขวด
ทำจากขวดเหรอคะ แล้วไงเอ่ย
ทำจากกระดาษ
อะไรโชว์อะไร อ่าฮะ ว้าว หนูทำกับใครคะเนี่ย
ป๊าค่ะ
ทำกับป๊าเหรอคะ แล้วทำไมต้องทำอะคะ
เอาไปให้ที่โรงเรียนค่ะ
ให้ทำไมอะคะ
เป็น งานค่ะ
อ๋อเป็นงานไหนคะดูใกล้ๆหน่อยนะคะ โอ้ เราต้องหมุนเยอะๆหน่อยใช่ไหมคะ ไหนหมุนใหม่สิคะ ตึ๊ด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 หมุนใหม่ ว้าว ไหนขอดูรอบๆหน่อยสิคะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่หนูติดอะไรคะเนี่ยไหนไหนโอ้โห โอ้โห ประดับเพชรด้วยนะคะ <laughs> เป็นเครื่องบิน อะไรข้างท้ายคะ อ๋อ เป็นแบบไอพ่นเหรอคะลูก อือหือ ว้าว สวยจังเลยค่ะ
ของคริสต์มาส
อ๋อ ส่งคริสต์มาส